สำบายดีพี่น้อง ทีมงานเฮา เต็นท์นี่แม่นของผู้ใดมันคือบ่พากันมาเอา
เออจ้ะ
บ่แม่นย้านบ่มีคนย้านแต่ฝน
หมานบ่จ้าหมานบ่
นี่ถามเนี่ยบัดที่นี่เป็นจังไดผลงานบัดที่นี่
เลิศคัก
สิอยู่ต่ออีกปะนะ
เลิศเลิศคักเลิศคัก
สิบืนต่ออีกปะนะ
หมานบ่หมานบ่
บ่ทันนอนเลยนี่
ได้อยู่ได้อยู่
บ่ได้ห่วงดอกว่าดีเรื่องคนบ่มีว่าดี ย่านแต่ฝน
ย้านแต่ฝนติ
ย้านแต่ฝนบ่ย้านคนบ่มีจักเม็ดเด้แต่ว่าสาวน้อยนี่
ไปบืนต่อสิต่อ อีกเก่งแต่เด็ก ขึ้นก็ยืนจะแจ้ง
ซ้ำ เดี๋ยวจักหน่อยก็ว่าพัก วงเด้ผู้ใดก็ดี
เออ บืนเอาตัวบัดที
ปืนเอาซ้ำมันนี่ได้
เออ
ซ้ำมันได้แม่นบ่จ้า
เป็นในตีให้แน่ผมจะได้ไปแก้ไขตัว หน้าเวที มีหยังตีติงตีชมว่ามา
บ่มีแนวตีดอกดีดีดี
เอาตีให้แน่ว่าตีสิไปเตะเนาะ
บ่เว้าซะเว้าง่ายๆบ่ได้ฮอดบ่ได้แนมขึ้นฮ้านกะละได้มื้อคืนนี่
ที่ก้มอย่างเดียวเล่นบ่
แม่น
เพราะมันคนบ่มันคนแน่นมาฮอดพี่ตีบ่
แม่นมาฮอดพี้แหล้ว
ทางเดือกทางหลายเนาะเอาขึ้นนี่ คนทางเดือกทางหลาย ตอนขึ้นมากับวงหญิงนั่นคนแน่นไปฮอดพี่ อยู่ โบสถ์เนี่ยว่าจักว่าไผเป็นไผสวนกันอยู่จักคนเขาหรือคนออก มันไปจากหลังเมื่อคืนนี่
ประมาณได้20 3บ่ถึงน่าจะ20กว่าบ่ประมาณ30นี่ล่ะเต็มที่
มีทางนอกน้ำสิ
ครับ
มีทางนอกน้ำบ่หรือมีแต่
เพราะว่ามันมีร้านข้างนอก แต่ว่าแค่นี้เราก็โอเคแล้วเนาะ
มันก็อยู่ได้แล้วดิ อันนี้งานเริ่มจากโมงบ่นี่
น่าสิ11 โมงหรือเที่ยงนี่ล่ะ
เล่นใส่แดด
มื้อนี้มีหมอลำก่อนซิ่ง
วันนี้มื้ออื่นเฮาก็เล่นใส่แดดคือกันบัดนี้ สิฟ้าวไปตั้งห้านนี่ก็ได้
ไปนำบ่มื้ออื่น
เออกลางเว้น
กลางเว็นบ่ไหวครับ
ก็แม่นบ่ไหว
กลางเว็นแหละแฮ่งเวลายาวเด้บัดถ้าบ่แม่นหมอลำซิ่ง
เออเอาแล้วนั่นน่ะสิ
หมอลำซิ่งเขาไปเร็วเด้
แต่ผู้เก่งๆเนาะบืนเนาะจนว่า นั่นน่ะรวดเลย ออกทางพี่ติ ออกทางนี้น่ะ ออกทางนี้ง่ายกว่าติ แล้วก็ไปรถพ่อเด็กก็ออกไปเครื่องปั้นดิ เพราะไปนี่มันเลี้ยวง่ายกว่าแต่มันจะออกไปทางไหน
นี่มันก็มีทางเลี้ยวซ้าย
มันมีไฟเลยมันติ ไปได้ก็ไปตัว ทางนี้ได้ดมยาดมแล้ววันที่เนี่ย
<laughs> ได้ดมยาดมแล้ว ที่ละคันมานกันได้ดมยาดม
มือนี้สิกลางต่อยัง มือนี้สิกลางต่อ โอ้ยเจ้าน้อยก็มาเด้เนี่ยมาตั้งอีกเด้มาลั่นนี่
<laughs> เออ จังได๋ลำซิ่งก็มาติพ่อ
มันหกเลยเก็บขาเขาจะย่ำก็จะไม่เก็บอีก
จ้าเอาเก็บพ่อ จักหน่อยลำซิ่งเพิ่นก็สิมาแล้วติ
แม่นครับ
<laughs>
จะย่ำจะถึงจะไม่เก็บ
ทีมงานเก็บขยะบ่พ่อ อืม คนหลายบ่หลายก็เบิ่งขยะเอา <laughs> ติ พี่น้อง พ่อหยุดเอาบ่วะ เขา
ไฟเขาแน่นอนอยู่ มือได้บ้างนะ
ว่าเพิ่นก็ไปแล้วเนาะ อ้าวเหลียพอพระเอก นี่เขาว่าอ้าย เหลียพอพระเอก <laughs> กำลังอาบน้ำ ทีมงานผู้จัดพี่น้อง ทีมงานผู้จัดเพิ่นขายเครื่องดื่ม จนได้ดมยาดม ใหญ่หลายบ่ได้นอน ขายของอยู่หมดคืน เอาเฒ่า เฒ่า
อืม
ว่าเจ้าอยากได้อันนี้
แล้วค่อยไปม้วนนั่นเลยเด้อค่อยบ่ทันเอา บ่เอาหัวมัน
อิหยังล่ะเฒ่า
ตายางเด้อ
ว่าคันสิเอาอันนี้
มันบ่อยู่นั่นดอกคันเฮาไปนั่งเปียกนั่งเมียกอยู่นั่นบ่ได้
เสียกับว่านุ่งพอใน
มันร้อน
เออจุบ สู้ไปเท่า ซ้ำลูกเรียนจบ
กังวลเรื่องนี้เหรอ นับปีเลยดิ ลูกยังจบกับหนีมิดวิดพอดีวะ
<laughs>
นี่สินนะ
เอาทีมงานเขาออกทางนี้ได้อยู่ติค่ะ
บอกได้นะ อ้อมซอย
ทีมงานจอทีมโอทีมงานลั่งไปแล้วพี่น้อง มือเมียบ้านคือฝ้าวแท้บุ ฝ้าวไผฝ้าวมัน <laughs> แต่ว่ารถจอไปแล้วเด้
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง